ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย คนเป็นพ่อเป็นแม่ มักสอนลูกเสมอ อยากให้ลูกดำเนินละลอยตามเช่นนี้ จะได้ไม่ลำบาก จะได้ไม่ยากจน จะได้ไม่ต่ำกว่าคน และจะได้ไม่จนกว่าใคร สอนอย่างนี้เสมอไอ้หนู ขยันนะลูก ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน เป็นคนตรงต่อเวลารักษาหน้าที่ทำดีตลอดชีวิต แม่มณีหงิมรักษาสอนลูก พี่มนัสหงิมรักษา อดีต สาวธนาคารออมสิน สอนเสมอเลย อีหนู ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด ขยันนะลูก เป็นคนต้องขยันตื่นแต่เช้า ดูกามันตื่นแต่เช้าขยันแต่เช้าออกแล้ว ถ้าว่าช้าเข้าไปเอาหมดแล้ว ซื่อสัตย์ เป็นคนซื่อสัตย์ ถ้าหากไม่ซื่อสัตย์เนี่ย วันหลังเกียรติยศก็จะหายไป ไม่มีความหมายเลยเขาไม่เชื่อถือ ต้องซื่อสัตย์ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน แม่มณีหงิมรักษาสอนลูกเสมออย่างนี้ ประหยัด เราไม่ได้เป็นคนรวยมาเป็นคนที่ ต้องลำบากยากเข็ญมาต้องทำมาหากิน ประหยัดคิดให้ดี แบ่ง ได้เงินมาก็แบ่งเอาไว้ ใช้ซะส่วนหนึ่ง เก็บซะส่วนหนึ่ง เอาไว้สำหรับใช้ในยามจำเป็นสักส่วนหนึ่ง ให้บุพการีให้พี่น้องสักส่วนหนึ่ง กตัญญู เป็นคนต้องกตัญญู ไม่กตัญญูไม่ได้นะลูก ไม่กตัญญูชีวิตจะไม่มีความหมายเลย ไม่กตัญญูชีวิตจะ ไร้ ประติมากรรม ไร้อนุสาวรีย์ที่คนเชิดชู คนไม่กตัญญูร่ำรวยขนาดไหน มีชื่อเสียงขนาดไหน คนก็ไม่คิดถึง รู้คุณคน ต้องรู้คุณเขา ขยันซื่อสัตย์ประหยัดกตัญญู รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ที่จะเพิ่งทำ หน้าที่ยังทำอะไรรีบทำซะก่อน แล้วก็ทำดีตลอดชีวิต ทำเป็นหลักของชีวิตไว้ ทำดีตลอดชีวิตยังไงเราก็ทำดี คิดดีพูดดีทำดี คนสมัยก่อนเขาถือให้ลูกเดินอย่างนี้ เป็นแบบอย่างของชีวิต ขยันนะลูก ซื่อสัตย์ ประหยัดกตัญญูรู้หน้าที่ทำดีตลอดชีวิต ในวันนี้ พี่มนัส หงิมรักษา ระลึกถึงแม่มณี นึกถึงคำสอนของแม่มณี สร้างบุญกุศลให้กับแม่มณี ผู้หญิงที่มีแต่ความเมตตา ผู้หญิงที่มี แต่น้ำใจผู้หญิงแต่มีผู้หญิงที่มีแต่รอยยิ้ม อายุร้อยปีแล้วยังมีความรอยยิ้ม อายุร้อยปีแล้วเมตตา อายุร้อยปีแล้ว ก็ มีแต่ความเอื้ออาทร ลูกมาหาคาใดเสียง ใครมาลูก คนโน้นมาคนนี้มาก็สร้างมิตรไมตรีให้ เข้ามาจะได้ไม่เสียใจจะได้มีความสุขดังกล่าวแล้ว แม่เป็นที่รวมของบ้าน ลูกทุกคนกลับบ้านคาใดก็อ๋อมาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่ดังกล่าว น่าดีใจกับพี่มนัส หงิมรักษา สุภาพสตรีผู้มี บุญดังกล่าวแล้วมีความกตัญญูกตเวที เจริญรอยตามโอวาทของแม่แล้ว ขอให้คุณมนัส หงิมรักษาพี่มนัส หงิมรักษาสุขภาพร่างกายดี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พ้น ประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอเสมอ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ